สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตมาแนะนำเครื่องขัดกระดาษทราย สำหรับงาน insole งานรองเท้านะครับ พร้อมด้วยเครื่องดูดฝุ่นในตัวของเรายี่ห้อ HARDO นะครับ รุ่น Auto Solo เจ็ดสิบห้า นะครับ ผลิตภัณฑ์ของเยอรมนี มาแนะนำอุปกรณ์กันนะครับ ลูกขัดกระดาษทรายขนาดหน้ากว้าง หนึ่งร้อยมิลลิเมตรและก็ สี่สิบมิลลิเมตรพร้อมด้วย ลูกขัด ทรงกรวยนะครับ มาพร้อมกับมอเตอร์ รูปเห็ดนะครับ มาดูการใช้งานเบื้องต้นนะครับ Switch on ก็จะเห็นว่ามีไฟ แอล อี ดี Lighting นะครับ เพื่อความปลอดภัยขณะปฏิบัติงาน มาที่ Switch Control On นะครับ ไฟบอก Status ขึ้นมาแล้วนะครับ สีน้ำเงิน เรา รุ่นนี้พิเศษก็คือมีความเร็วของมอเตอร์ขัดอยู่ สอง ระดับนะครับ ดูระดับระดับแรกกันนะครับปึ๊บ อันนี้ความเร็วระดับแรกนะครับ มาดูความเร็วระดับที่สองกัน ปึ๊บ โอเค มอเตอร์รูปดอกเห็ดนะครับ เปิดสวิตช์ก็จะมี สัญญาณ ขณะเครื่องทำงานให้นะครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องดูดฝุ่นกันอาจจะเสียงดังเล็กน้อยนะครับปึ๊บ เครื่องดูดฝุ่นทำงานเลยนะครับ ในแต่ละลูกขัดเราก็สามารถเลือกเปิดเฉพาะได้นะครับ เปิดได้นะครับ เปิดได้นะครับ ถาด รองรับฝุ่นชิ้นใหญ่ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ รวมถึงมอเตอร์รูปดอกเห็ดนะครับ เราก็สามารถเปิดการใช้งานได้ โอเค เดี๋ยวติดตั้ง เครื่องขัดกระดาษทรายสำหรับงาน insole หรือว่างานรองเท้านะครับ ยี่ห้อ HARDO ผลิตภัณฑ์ของประเทศเยอรมัน บริษัท Healthcare Workshop ยินดีให้บริการนะครับ